สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไวไวควิกครับ นี่ครับมี3รสครับ มีรส ต้ม
อ่านออกหรือเปล่าครับ
เนี่ยครับ นี่เป็นเครื่องปรุงของมันเหมือนกันเลยครับ เดี๋ยวผมลืมบอกอะไรไปอย่างหนึ่งทุกๆกล่องแบบนี้ครับก็จะแถมซ่อมไม้ด้วยครับ ใส่ต่อเลยครับ พอครับ อันต่อไปนะครับ โอ้ย แกะไม่ออกครับ แกะทีมงานเก็บให้หน่อยครับผมใส่น้ำร้อนเรียบร้อยแล้วนะครับรอไว้อีก10 หรือ 15 นาทีนะครับ รอกันเลย
หิวหรือยังครับ
หิวแล้วครับหิวมากเลย เรียบร้อยแล้วครับเราจะมาชิมกันทีละอันเลยครับ
เดี๋ยว
เริ่มจากต้มยำพริกเผาครับ นี่ครับ ชิมดูเลยนะครับ
รสชาติเป็นไงครับ
เผ็ดมากเลยครับอันนี้ เด็กที่ต่ำกว่า 5 ปี ไม่สมควรใน กินของเผ็ดเยอะนะครับ อันต่อไปเลยครับเป็นรสต้มยำกุ้งครับ
น่ากินจังเลย
ใส่อีกดีกว่าครับ นี่ครับ เรียบร้อยเลย นี่ครับรสต้มยำกุ้งครับ รสอันนี้รสชาติมันไม่เผ็ดมากนะครับ ไปต้มโครงกันเลยครับ
ต้มโคล้งครับ
ต้มโครงครับผมชอบเรียกชื่อต้มโครงครับ เนี่ยครับ ดูกันเลยครับ อันนี้ไม่ค่อยอร่อยครับ แต่ว่าไม่เผ็ดด้วย
น้องซีชอบอันไหนที่สุดคะ
อันต้มยำกุ้งครับ
โอเค
กินให้หมดเลยดีกว่า
ค่ะ
อร่อยมากเลยครับ อร่อยมากเลยครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวผมจะปรับให้ได้ผมได้เลยนะ เอาก็อีก